ก็มาอยู่ในเกมกันอีกนะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในตำแหน่งนะครับ ตัวตำนานนะเป็นขุนพลตำนานก็จะเป็นนะครับเอียนสีนะครับ ก็ ถือว่านะครับเป็นขุนพลที่เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจในการปั้นนะครับใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ skill มันดีนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับ แล้วอ่าตอนนี้แนะนำในร่างปลุกตื่นนะครับ อาจจะมี skill อะไรที่ต่างไปนะครับ ถ้าเอาแบบใช้งานเริ่มแรกดีไหมนะครับใช้งานเริ่มแรกนะครับ ถ้าจะใช้นะครับ ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ คือ เริ่มแรกนะครับ สูงสุดนะครับทำได้แค่บวกสามนะครับ เราต้องมาดูด้วยนะครับว่ามันดีพอไหมที่จะใช้งานนะครับ ถ้ายังไม่เก่งนะครับแปลว่าเริ่มแรกมันจะไม่ดีนะครับ มันจะมีเงื่อนไขที่จะเหมาะสมกับเริ่มแรกไหม ถ้าแบบใหม่ๆนะครับ มันมีเงื่อนไขนะครับ ตัวตำนานนี้นะครับ จะต้องโดนนะครับ damage จากศัตรูนะครับ จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตัวเองนะครับฟื้นฟูโทสะได้หนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ได้ turn เพิ่มหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าง่ายได้ดีนะครับ มันไม่มีอะไรมาก มันโอกาสมันเยอะดี อย่างที่สองนะครับ เป็น skill เขาเรียกว่าเป็น skill ไซดาบนะครับ เป็น skill ทะลุครั้งที่สองนะครับ เมื่อขุนพลศัตรูนะครับ ได้รับสถานะไหลวนนะครับ คือกรณีนะคู่ต่อสู้ต้องติดไหลวนนะครับ เอายังไงก็ได้นะครับ ให้ติดนะครับ ถ้าไม่ติดมันจะใช้ skill ไม่ได้นะครับ เราตัวเราออก skill ไม่ได้ ใช้สองดาบนะครับชำระ status ด้านลบให้ตนเองแล้วก็พันธมิตรสองนายนะครับ ส่งมอบนะครับ skill นะครับ ฝนแห่งความโศกเศร้านะครับ ให้กับศัตรูสามนายนะครับ เมื่อสูญเสียสถานะของไหลวนแล้วนะครับ จะขับไล่นะครับ สถานะบวก ตัวเองทั้งหมดแล้วก็ฟื้นฟูหนึ่งจุดมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ได้รับสถานะไหลวนเพิ่มสองครั้งนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เริ่มแรกก็เอามาเอามาประมาณนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับว่า ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามัน มีเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้า ต่อให้บวกห้านะก็ใช้ได้นะครับ ให้บวกสามนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับเอานะครับ เงื่อนไขอย่างที่สองนะครับ ต้องมีไหลวนนะครับ แล้วนะครับอ่าดูความสามารถนะครับ เอาแบบ skill ปกติก่อนนะครับ สร้าง damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อขุนพลนะครับ ขับไล่สถานะบวกของเป้าหมาย ก็ถือว่าปกติดีนะครับ ทำให้นะครับติดไหลวนสองรอบนะครับ อันนี้ skill ปกติมีผลต่อ skill ทะลุนะครับ มันจะใช้งานง่ายนะครับ ถ้าเริ่มใหม่ใช้งานมันก็จะได้เลยนะครับ ต้องมาดูด้วยนะครับ คือ บางตัวมันใช้ลำบาก แต่ว่าบางตัวมันก็ใช้งานง่ายนะครับ อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้องเอาเอาตัวที่ไม่ไม่แข็งมาก อันนี้ไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ โดนแล้วจะไม่ตายนะก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามาดูแบบรีวิวนะครับ แบบสโลว์นะครับ คู่ต่อสู้โจมตีไปนะครับ ยังไม่มีผล อันนี้ยังไม่มีผลนะครับ ยังไม่มีผลนะครับ นี่นะครับ โดนโจมตีเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ปล่อย skill นะครับ นี่นะครับ สถานะนี้นะครับ เมื่อติดเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ถ้าติดแมลงก็ตายนะครับ แต่เหลือเหลือขีดทหารนิดหน่อยนะครับ อันนี้โดนไป damage สี่ตัวนะครับ จาก skill นะครับ ปล่อยปกตินะครับ นี่นะครับ จะไซส์นะครับสองดาบ ใส่นะครับ skill นะครับ มันโดนอะไรเข้าไปนะครับ ดูนะครับ อันนี้ยังไม่โดนเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่า damage ก็ยังแรงดีนะครับ แต่ว่า skill skill มันยังไม่ออกนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ คิดว่านะครับมันจะออก skill ได้นะครับ นี่นะครับมันมันมีมาให้นะครับ ถ้าได้ออกแบบอ่าถ้าโดนโจมตีปกตินะมันจะได้นะครับ ได้ turn เร็วนะครับ อันนี้นะครับไซส์เริ่มแรกก็ถือว่าพอได้ แต่ว่าถ้ามีเทพนะครับ มันก็จะทำให้ยืนได้นะครับ อันนี้นะครับ มีเทพอวยพรนะครับทำได้นะเอามาบวกได้นะครับ ถ้าอวยพรก็จะเป็นนะครับนางรำนะครับ ถ้าแบบใช้งานมานะครับ ต้องการนะครับ อยากจะแข็งขึ้นนะครับ หรือว่าอยากจะเจอคู่แข่งที่เก่งขึ้น อ่า เราก็ต้องมีนะครับ บางทีเราก็ต้องใส่เข้ามานะครับ ให้กลอะไรนะครับ อันนี้ใส่ปกตินะครับ อ่าท่าน อันนี้จะป้องกันได้ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำสถานะนิดหน่อยนะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับ นี่นะครับ กันได้นะครับ มันก็จะดีขึ้นนะครับ แทบจะไม่เป็นไรเลยนะครับ ก็ถือว่านะครับ ตัวตัวมันจะเก่งนะครับในการใช้งานนะครับ อันนี้นะครับคือมันทะลุแล้วมัน มันใช้งานได้นะ อันนี้มันสามารถนะครับ ใช้สองดาบนะครับ มัน ดูนะครับ พวกจะเป็นน้ำค้างแข็งแล้วก็ติดไหลวนนะครับ ก็จะเข้าคอมโบได้ดีนะครับ ถ้าติดสถานะมันจะเข้านะครับ แต่ว่าเริ่มแรกจะต้องมีไหลวนใส่ ศัตรูต้องติดก่อนนะครับ เมื่อขุนพลตนเองนะครับ ได้รับนะครับโจมตีทั่วไปจากศัตรูนะครับ ฟื้นฟื้นดาบได้เร็วมากนะครับ ฟื้นได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็แบบปกตินะครับ แต่ถ้านะครับปลุกตื่นนะครับ มันจะแข็งนะครับ มันมีคอมโบเยอะด้วยนะครับ อันนี้นะ ถือว่านะครับเป็นเป็นตัวที่ดีนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นในร่างปลุกตื่นนะครับ ปลุกตื่นก็ มีเงื่อนไขนะครับ เมื่อขุนพลนะครับ ฝ่ายตนนะครับ ได้รับสถานะบวกนะครับ แค่ได้รับสถานะบวกก็พอนะครับ จะสร้าง damage นะครับ กลยุทธ์นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูสองนายนะครับ แล้วก็ทำให้พวกเขาติดไหลวนนะครับ สองรอบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ทำให้นะครับติดน้ำค้างแข็งหนึ่งมีโอกาสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะ ล้าง buff ศัตรูไปด้วยนะครับทำให้นะครับฝ่ายตนนะครับ ฟื้นฟูกำลังทหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันฟื้นมันก็ต่อเนื่องนะ skill ก็จะออกเยอะนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็มาดูนะครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มันจะเร็วไหมนะครับ skill มันโจมตีมันจะ ได้ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ นี้มันมันมีตัวเดียวนะครับ อันนี้มันมันสบายไปนะครับ มันโจมตีสบายนะครับ แล้วถ้าเพิ่มนะครับ คู่ต่อสู้นะครับ แข็งหน่อยนะครับ แข็งหน่อย เราก็ เอาเอาประมาณนี้นะครับ เราก็แข็งเหมือนกันนะครับ มีเทพติดด้วยนะครับ นี่นะครับเงื่อนไขนะครับ ขอเพียงแค่รับบัฟบวกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ปล่อย skill ได้ต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ มัน combo กับหลายๆตัวมันทำได้ดีนะครับนี่ แบบแทบจะขยับไม่ได้นะครับนี่ครับ ถ้าไม่ติดอมตะนะตายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหมด turn ก็ โดนไปเองนะครับ ฟื้นขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับยืนไม่ได้นะครับ มันก็จะเก่งๆหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเจอแบบอ่า top เลยมันก็เจอลำบากนะครับ การยืนจะลำบากหน่อย แต่ก็พอได้นะ อันนี้ต้องมาดูนะครับว่า แต่ว่ามันรับ damage ไม่ได้นะครับ ตัวคู่ต่อสู้ damage หนักไปนะครับ อันนี้จะรับไม่ได้นะ แต่ว่า ถ้าเข้าเงื่อนไขมันก็ทำพอทำได้นะครับ แต่ว่าเจอแบบนี้นะครับ รับ damage เอาแบบหนักๆ มันบางทีมันจะกันไม่ได้ แต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขให้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ติดไหลวนมันก็ออก skill แบบ skill ทะลุไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้นะ มันก็ ทุกตัวมันมีเงื่อนไขในการใช้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ เอามาแบบประมาณนี้รีวิวดูนะครับว่าตัวไหนเหมาะไหมปั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเอาแบบอ่าได้ทีมที่ตัวเองต้องการมันก็จะเก่งนะครับในแบบของตัวเองนะครับ อันนี้ก็มารีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ